อ่าก็เดินนี้ก็เอาแบบนั้นนะเอาคุยกันก่อนเนาะเพราะว่าปกติก็จะไม่ได้เปิดให้เข้ามานะครับแต่วันนี้เนื่องจากหลวงปู่ท่านก็มีสาธุแล้วก็เดินเลยเด้อนะครับอ่าจากฝั่งขวามือผมก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดฝั่งซ้ายมือรถเข็นรถเข็นรถเข็นอยู่อยู่ข้างนอกนี่เหรอพี่สาธุอธิษฐานเอาเลยไม่ต้องเข้าไปด้านในหรอกหรือให้พี่เขาออกด้านหลังเลยก็ได้ใช่ไหมว่าเออสาธุได้เห็นหลวงปู่ใกล้ๆอืมไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไรอัดซอยพะแนนรถเข็นออกเนาะอ่าเดี๋ยวจะเปิดด้านนี้อีกหนึ่งรอบนะอ่าแม่น้ำแม่เด้อเจ้าหน้าที่แม่แล้วยางมาสะดวกกับจับแถวมาสามแถวก็เรียงกันมาเรียงกระดานก็ไปเลยสาธุสาธุโอ้ยลูกหลานหลวงปู่ว่าลูกหลานข่อยเมื่อสุคนละยืนอยู่นี่พะนะเออสมาลูกหลายแต่หลวงปู่ก็ได้เอาเบรกก่อนเจ้าหน้าที่นี่แต่ก่อนเลยครับจะเออตั้งวิดีโอถ่ายรถประสันเจ้าหน้าที่ว่าอ่าพอได้เอากลับบ้านไปพอได้ไปอวดเพื่อนเนี่ยพอได้ไปกราบหลวงปู่ศิลามาเหรอเออกราบหลวงปู่ศิลามาแล้วนี่เนี่ยนี่ไอ้มันคือพอมันได้อยู่เนาะเออโอเคแถวนี้หยุดนะอันลูกไประบาดนี่นะใส่เราพ่ออยู่ใส่เหรอจื้อหนาพ่อได้พ่อบอกว่าใจเย็นใจเย็นเออวันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็หลั่ง
ยังไม่ได้นั่งเลยเรานั่งให้เลย
ไหลกันมา เอามาเออนะครับเอาใจเย็น
ไม้อะไรอะไรไม้พันปลา
เออเอาไปก่อน อ่า เออ อ่ะค่อยๆเดินไปเด้อ อ่ารองเท้าก็ไม่เจอ เออไม่รู้เดินทางไปกับท่านไหน นะกรุณาใส่รองเท้าตัวเองนะครับ มันเห็นกูไหมได้เปลี่ยนเอาพอ แล้วนะครับ เออ สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุนะขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่า วันละ อ่าครับเดี๋ยวรอ ชมบารมีหลวงปู่เนาะพรุ่งนี้ อีกสามวันเดินทางไกลนิดหนึ่ง นะครับรวมๆแล้วประมาณสักสามพันกิโล สามวันต่อเนื่อง นะครับก็ ปีนี้ก็เหนื่อยนะเหนื่อยมากขึ้นอ้าวเนี่ยหลวงปู่ให้ เป็นของขวัญลูกหลานใครได้ก็แล้วแต่บุญใครบุญมันเด้อ ไม่ไม่ต้องลุ้นกับพี่เด้อ เออเอา เออเอาเอา เออเอาเออเอา เออเอา เจ้าหน้าที่ก็อยากได้บัดนี้ อ่าเอา เออเอา โอ้ เออเอา หลวงปู่ให้เราเป็นบุญ ไม่รู้ให้อะไรเอาไว้ก่อน โอ้ เออ อ้าวโอ้ ข้างหลัง เอาข้างหน้าข้างหน้าเตรียมตัวเอา เอา เอา โอ้ ผู้เฒ่าไม่แข็งแรงเดี๋ยวเนาะผู้เฒ่า เอ๊ะเอา โอ้โห เอา อา ผมละว่าถ้าผู้เฒ่าสิเมื่อยว่าแม่นตัวนี้ ผู้เฒ่าก็ยังแข็งแรงกว่าเฮาอีก โอ้โหนะ หมดได้ยัง เออเจอหัวไผ่กระซังเลือดแตกกระซัง เออ อ้าว เอาสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ ดังๆเศรษฐีดังๆโอ้โห วันนี้นะครับก่อนจะเข้าก็สร้างสีสันให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีรอยยิ้ม นะครับนะลูกศิษย์ลูกหาได้มีเสียงหัวเราะ โอ้โหนะ หมดได้ยัง เออเจอหัวไผ่กระซังเลือดแตกกระซัง เออ อ้าว เอาสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ ดังๆเศรษฐีดังๆ โอ้โหวันนี้นะครับก่อนจะ
เนี่ยจะโกรธโยมมาเรียกหลวงปู่เนี่ยแหละ
เมื่อกี้ยืมพันหนึ่งบอกสองร้อยยัง
อันไหนคะ
มี ขอโทษครับขอโทษครับมียี่สิบไหม สามร้อย สามร้อย
แต่สดชื่นจริงๆครับ ไปนวดไปทาไปอะไรปวดเมื่อยอย่างนี้ครับใช่
ครับโอเคมาพี่เอา
ครับ
หลวงปู่จะมีน้ำมันอันนึงใช้แล้วคนที่เขาทำถวายบอกหลวงปู่บอกให้ทำ
อันนี้สีพึ่งไหนไงลูก
เอาอันนั้นให้พระอาจารย์เลยค่ะเงิน
เนี่ยนะ ถวายเลยเนาะ สาธุ
ให้พระอาจารย์เลยค่ะ
น้องครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ น้องครับอาจารย์มีของจะให้ครับ ได้ครับ
ขอกำไรสามร้อยต้นทุนมาสองพันห้า
ขอซ้ำเขาซื้อมาเท่าไหร่กัน
สองพันเอ็ด
สองสองพันเอ็ดห้าสิบ
แมน
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวสองพันแปดแล้วกัน
เออให้เบิ้งให้เบิ้งเลยให้เบิ้งเลยให้เบิ้งเลย
ดูเลยนี่นี่นี่ผมซื้อนี่สองพันเอ็ดห้าสิบ
อ่าถูกนะขออีกคำหนึ่งเจ้านายขอเท่าทุนแล้วกันเนาะสองพันห้า
จะเบิ้งก่อนซื้องวดนี้
ขอให้ไม่สูญเปล่าแล้วกันครับเนี่ยตั้งใจรอเลย
ดูนี่สามแปดแปดสามครับเจ้านายพอดีขายมือเจ้าเดียววะนี่
สี่ห้านี่ชุดเดียวนี่
มาจะมาคอยซื้อแน่เนี่ย
เอานี่นี่